พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ และด้วยความตั้งใจ เพื่อปกป้องประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศให้เกิดความมั่นคง และนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมือง โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2566 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังสุรนารี ณ ฐานปฏิบัติการชนแดนทพ 2601 ชก 3 อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2566 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังสุรนารี ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน 2307 พันร12 ชก 1 อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2566 จำนวน 200 ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ณ สถานีเรือธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม รวมถึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2566 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ณ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารบก ทหารเรือ ตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น